สวัสดีตอนเช้าในวันที่พายุเข้านะคะ บอนโดนฝนเปียกชุ่มฉ่ำหมดเลยค่ะ วันนี้ลงมาดูแปลงบอนนะคะ ปรากฏว่าโดนกัดกินเยอะมากเลยค่ะ อันนี้เป็นข้อเสียของการปลูกบอนลงดินเลยนะคะ ข้อดีของมันก็คือมันจะโตเร็วแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำมาก แต่ว่าข้อเสียคือมันจะโดนหอยกัดเยอะมาก แล้วก็โดนตัวหนอนตัวบ้งนะคะ กัด โซนนี้จะเป็นนกกระทา นี่นกกระทาก็โดนกัดไปแล้วนะคะ สองใบ สามใบข้างล่าง แล้วสี่ใบ โอ้ เยอะ นกกระทาห้าใบ นกกระทาโดนลุมนะคะ นี่นกกระทา ตัวนี้ ทีแรกตัวนี้เข้าใจว่าเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ แต่ว่าตอนมันกัดสีมันกลายเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ งั้นเปลี่ยนแล้วนะคะ ตัวนี้คือเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ตัวที่สอง ตัวนี้ผีเสื้อชมพู ผีเสื้อชมพู สาม สี่ ฮกหลง อะไรอีกเนาะ ได้สี่ชนิดแล้ว ปลูกรวมๆกันไว้นะคะ หมายถึงเอาลงกระถางไม่ทันก็เอาลงแปลงไว้ก่อนนะคะ ห้าอีเหนา ห้าอีเหนา เอาใบนี้แก่แล้ว ห้าอีเหนา หก แดงวัว เจ็ด ช้างเผือกใบบัว แปด สาวน้อยปะแป้ง มุมโน้นเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ เบบี แล้วก็ลูกไม้ป่าก้านดำจะเสียบไว้ตรงนี้เนี่ย เพิ่งกำลังขึ้น ลูกไม้ป่าก้านดำ เสียบไว้ปนๆกันนะคะ